สวัสดีครับคุณ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่น่าทึ่งของเหล่านักเลียนเสียงแห่งโลกนก คุณอาจจะเคยได้ยินเสียงนกร้องเพลงที่ไพเราะ แต่คุณรู้ไหมว่านกบางชนิดนั้นมีความสามารถพิเศษในการเลียนเสียงต่างๆ รอบตัวได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเสียงโทรศัพท์มือถือ เสียงเครื่องยนต์ หรือแม้แต่เสียงพูดของคน นกที่ขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการเลียนเสียงมากที่สุดชนิดหนึ่งคือ นก lyrebird lyrebird พบได้ในป่าฝนของประเทศออสเตรเลีย พวกมันสามารถเลียนเสียงแทบทุกอย่างที่ได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องมือตัดไม้ เสียงเลื่อยยนต์ เสียงสัญญาณเตือนภัยรถยนต์ หรือแม้แต่เสียงหัวเราะของมนุษย์ เรียกได้ว่าเป็นนักก๊อปปี้เสียงตัวยงเลยทีเดียว นอกจากนี้นกแก้วบางสายพันธุ์ เช่นนกแก้วแอฟริกันเกรย์ก็มีความสามารถในการเลียนเสียงพูดของคนได้อย่างชัดเจน พวกมันสามารถเรียนรู้คำศัพท์และวลีต่างๆ และนำมาใช้ในการสื่อสารได้อย่างน่าทึ่ง ความสามารถในการเลียนเสียงของนกเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสนุกสนานเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของพวกมันอีกด้วย ตัวอย่างเช่น นก lyrebird ตัวผู้จะใช้เสียงเลียนแบบต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจจากตัวเมียในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ยิ่งเลียนเสียงได้หลากหลายและสมจริงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ผสมพันธุ์มากขึ้นเท่านั้น ธรรมชาติช่างน่าทึ่งเสมอ และเสียงเลียนแบบของนกเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงความฉลาดและความสามารถในการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต สรุปได้ว่า นกบางชนิดมีความสามารถพิเศษในการเลียนเสียงต่างๆ ได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากธรรมชาติ หรือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ความสามารถนี้ไม่เพียงแต่เป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตของพวกมันอีกด้วย ครั้งหน้าถ้าคุณได้ยินเสียงนกร้องแปลกๆ ลองสังเกตดูให้ดี อาจจะเป็นเสียงเลียนแบบจากนักก๊อปปี้เสียงตัวน้อยเหล่านี้ได้ครับ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจจากโลกของสัตว์นะครับ